สวัสดีค่ะพี่น้องมื้อนี้มาหว่านข้าวเด้อค่ะพี่น้องเด้อ หว่านข้าว อยู่ทงหน้า ไปหว่านข้าวนำกัน สวัสดีค่ะพี่น้องแบกข้าวค่ะ แบกข้าวไปหว่าน โอ้ย แบกข้าวมาหว่านหน้าน้องซ้างค่ะ เออ เฮ้ย เกี่ยวบ่หอด นี่ค่ะ หน้านี่แปดไร่ ถึงว่าบัว <laughs> แปดไร่แล้วจ้ะพี่น้อง อ่ะไปบ้านเขาทำกันเด้อพี่น้องเด้อ ป้าพี่น้อง ก่อนที่ว่านกับเก็บผักหอยพี่น้อง เบิ่งบักหอยเซอรี่ หน่วยบักย้ายบักใหญ่หอยเซอรี่ก็ได้ หอยเซอรี่ ตายแล้วมันคือหลายแห้งแท้ หอยเชอรี่ก็ได้ คือหน่วยใหญ่เนาะบักหอยเนาะ มันถือฝนนี่แหล้วว่าเนาะ อ่ะ เก็บบักหอย หน่วยใหญ่
หอยเมียงนอก
หอยยังเนาะหอยเชอรี่สี หอยเชอรี่ ว่านเขาแล้วเขาก็ล่างงามดิโว้ยลายเห็นได้พี่น้องนี่ เก็บเอาเนี่ย มันถือฝนเนาะมันก็อยากออกเนาะ ไถล่ะไถกบไปเลยนะ กคอสิบหาแล้วกคอยังล่ะ
คือป่นเถอะวะ อยู่ คือป่น
สิว่าได้เกี่ยวเขาเนี้ยสิว่าแยกนะ อันนี้เขาจะ
มาบอกแน่สิพูดอะ ข้าวเหนียวพูดอะอยู่ เข้มก็กัน ข้าวเหนียวอยู่ดิ มันเป็นเขาอันนั้น
คนหลายแท้
จักว่าคือเขาตากฝนคือเขาหยังเป็นของมัน
คือคนบ่ เที่ยวว่าไง
ไปสิว่านให้ใดเขาสิว่านให้เด้อ
คนถือที่เขาบ่เคย
เจ็กแล้ว
ตัวนี้ก็บอก
ฮะ บ่ ไปบ้านอยู่
แหกหน้าขวัญ ว่าหน้าหนาถูกเขาว่า จะเขายังไม่เขายังเหรอเด้อ เอาเอาเอา เออเด้อพี่น้องจะเป็นเขายังไม่เขายัง
กันไปสายละน่ะรถมาเล่นยูทูบแม่ รถมาเล่นยูทูบ
สร้างเอาไปเด้อสร้างเอาไปเด้อมาแม่ หยัง ว่าอะไร หวานข้าว
กบที่สุดที่สุดตัวนี้ก่อน
รับประกันว่าเกิดหลาย <laughs> ไอ้ที่สาวบนวานว่ามันกาพี่พี่น้องเนี่ย ว่าคือกาเลยเลยเนี่ยเอาน้องหนาพอว่า เอาหนาหนาไปเลยโอเคพี่น้อง ขอเอาญาติบ้านเขาก็ด้วยพี่น้องเด้อ เอาญาติบ้านเขาก็สิบ่แล้ว นี่เอื่อยกับว่านอยู่ผุนคนหนึ่ง เอื่อยคนหนึ่งกับว่านอยู่ผีคนหนึ่งพี่น้องเอาละพี่น้องสำหรับคลิปนี้ไว้ที่นี้ก่อนนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณการกดไลค์ขอบคุณ ทุกๆคอมเมนต์เด้อพี่น้องขอไม่คลิปหน้าจ้า